ข้อ 7 ค่ะ เลนส์และกระจก ข้อนี้ปี 66 นะคะ เราก็ดูรูปเนี่ยนะ เลนส์นูนกับกระจกนูนถูกไหมเขาให้ความยาวโฟกัสของกระจกนูนมาตัวนี้ เสร็จแล้วความยาวโฟกัสของกระจกเว้า อันนี้ b ส่วน2กระจกเว้าอยู่ตรงนี้ ให้หาค่า x x อยู่ไหน อยู่ตรงนี้ เป็นระยะห่างระหว่างเลนส์นูนกับกระจกนูน 1 ตัวนี่นะ ตัว x นี้นะ และมันเท่ากับ 5x ของเลนส์นูนห่างกับกระจกเว้า โอเคปะเขาใช้ตัวแปรเดียวกันนะ บอกความสัมพันธ์มาเป็น 2 กรณี แกนมุกสำคัญซึ่งมีความสำคัญอยู่ พูดง่ายๆคือเส้นผ่ากลาง เข้าสู่โหมดค่ะ อันนี้ลำแสงขนานใช่ไหมคะเนี่ย ลำแสงขนานใช่ไหมคะ การที่ลำแสงขนานมาผ่านตัวเลนส์นูน แน่นอนมันจะต้องหักเหไปตัดกันที่จุดโฟกัส จุดโฟกัสของเลนส์นูนเนาะ มันจะไปตัดกันที่จุดโฟกัสของเลนส์นูน ซึ่งจุดโฟกัสของเลนส์นูนเขาไม่ได้บอกสัญลักษณ์มา แต่เราสามารถกำหนดขึ้นมาเองได้ และเดี๋ยวเราค่อยไปพยายามที่จะกำจัดมัน พี่ก็ให้สัญลักษณ์ขึ้นมาละกันว่า ตัวระยะโฟกัสนี่นะ ระยะโฟกัสอันนี้พี่สมมุติขึ้นมาเอง อันนี้ก็จะเป็นภาพของเลนส์นูนนะ มากระทบเลนส์นูนอันที่1ก็จะเป็นภาพของเลนส์นูน เสร็จแล้วภาพของเลนส์นูนตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยนะ มันจะกลายเป็นวัตถุให้กับตัวกระจกนูน ถูกปะ มันจะกลายเป็นวัตถุให้กับกระจกนูน เสร็จแล้วพอแอบดูถ้าพี่ลบเส้นนี้ออกไปนิดนึงนะ เราจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมอะรังสีแสงเนี่ยเมื่อกี้นะมันทะลุมาตรงนี้เห็นเครื่องหมายอันแรกปะ นี่อันนี้ใช่ไหมแล้วมันก็ทะลุทะลุทะลุมาอย่างนี้ใช่ปะแล้วมันดันมีอีกอันนึงอะที่มันทะลุกลับไปเห็นปะ เห็นไหมเห็นสีน้ำเงิน มันย้อนกลับทางเดิมว่ะ การที่มันย้อนกลับทางเดิมได้เนี่ยหมายความว่าจุดเนี้ยไอ้จุดสีน้ำเงินตัวเนี้ยมันต้องเป็นจุดอะไรเป็นจุดอะไรของตัวกระจกรู้ป่ะทางเดินแสงที่กลับไปทางเดิมตัวนี้เนี่ยนะ มันจะกลับทางเดิมหรือย้อนกลับทางเดิมได้ก็ต่อเมื่อ ฟังดีๆตอนที่มันเข้ามามันต้องเป็นแสงเข้ามาแบบตั้งฉากกับผิวของกระจกถูกปะ ถ้าพูดถึงกระจกมันจะมีมุมตกกระทบกับมุมสะท้อนถูกไหมมันเด้งเข้ามาทางนึงมันจะเด้งออกไปอีกทางนึงด้วยมุมที่เท่ากันกับเส้นแนวปกติแต่ถ้ามันทำมุมแบบย้อนกลับทางเดิมเลยมุมตกกระทบเป็นศูนย์มุมขาออกก็เป็นศูนย์กลับทางเดิมแบบเนี้ย มันจะต้องตกกระทบแบบตั้งฉากกับจุดที่มันสัมผัสตรงนี้เห็นไหมตั้งฉากกับจุดที่มันสัมผัสจุดเนี้ยจุดเนี้ยจุดเนี้ยมันต้องตกกระทบตั้งฉากมันทำให้เวลาที่มันเข้าไปเนี่ยมันทำมุมเป็นศูนย์กับเส้นตั้งฉากเส้นตั้งฉากคือเส้นตั้งฉากตรงนี้ถูกป่ะมันทำมุมศูนย์ มันเลยตั้งฉากกับผิว การที่มันตั้งฉากได้ แปลว่าจุดสีฟ้า จุดสีฟ้าตัวนี้ เป็นจุดศูนย์กลางหรือจุด C ของตัวกระจกนูน คราวนี้การที่มันอยู่จุด C ของกระจก เราจะรู้บางอย่างขึ้นมา คือระยะตรงเนี้ยเนี่ยจนถึงจุด C ตรงเนี้ยพี่ลากเส้นปะด้วยนะ ระยะตรงเนี้ยสีม่วงพี่เนี่ยนะ มันจะเป็นรัศมี ถูกปะ เป็นรัศมีของกระจก รัศมีตัว R รัศมีความโค้ง ซึ่งรัศมีความโค้งเป็นระยะ 2 เท่าของระยะโฟกัส กระจกนูน ระยะโฟกัสหรือความยาวโฟกัสมันคือ A ส่วน 2 พี่ลูกตาลก็จะใส่ไปเป็น 2 เท่าของ A ส่วน 2 สรุปว่าระยะสีม่วงตัวเนี้ยมันคือ 1A ถูกปะรูปแรก รูปซ้ายแล้วกัน รูปซ้ายนะ พิจารณาความยาว ความยาว L ตัวนี้สัมพันธ์กับตัว x แล้วก็สัมพันธ์กับตัว a เห็นไหมโดยที่ x บวกกับ a อ่ะเส้นนี้ x บวกกับเส้นนี้เป็น a บวกกันแล้วมันจะเท่ากับ L ถูกปะพี่ก็เขียน x บวก a เท่ากับ L เก็บไว้เดี๋ยวเราจะแก้สมการกัน เห็นไหมมาลักษณะเดิมกับรูปทางขวารูปที่ 2 รูปที่ 2 มาค่ะ รูปที่ 2 มาเป็นรังสีขนานหน้าตาเหมือนกันเลยค่ะพี่ ถูกปะนี่นะ แนวเดียวกันก๊อปปี้กันมา เสร็จแล้วมันต้องมาตัดกันใช่ปะที่จุดโฟกัส พี่ได้จุดสีส้มขึ้นมาแล้วนะ อันนี้โฟกัสของเลนส์นูน เห็นปะอ่ะจุดโฟกัสของเลนส์นูน แล้วยังไงต่อนะ พอมันมาสัมผัสกันนี้ปุ๊บ อ่ะอย่างนี้นะ มันก็เข้ามาใช่ไหม เข้ามา เขียนลูกศรเข้ามา เข้ามา เสร็จแล้วมันก็เลยไปค่ะพี่ มันเลยไปถึงกระจกเว้าค่ะ มันเลยไปถึงกระจกเว้า พี่เปลี่ยนสีเลยแล้วกันนะ นี่ ไปถึงกระจกเว้า ขาไปไปเส้นไหน ขากลับมันกลับเส้นเดิมอีกแล้วค่ะพี่ เห็นปะเห็นเส้นเดิมมันไหมมันเป็นลักษณะของการไปตกกระทบแบบตั้งฉากอีกแล้วค่ะ แล้วตอนมันกลับอะมันก็กลับทับรอยเดิมไง เพราะมันตกกระทบแบบตั้งฉาก ถูกปะอ่ะ เนี่ยตั้งฉากเงี้ย แปลว่าตรงจุดที่มันมาตัดกัน มาสีน้ำเงินอีกแล้วนะ จุดที่มันตัดกันนี่ขากลับแล้วนะทุกคน ขากลับตรงนี้เป็นจุด C ของกระจกเว้ากอไก่วแหวนนะ พี่ก็ต้องได้เป็นระยะมันอีกแล้วสิ ไม่มีที่เลยขอมาเขียนตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะ เส้นสีม่วง เส้นสีม่วงคือวัดจากจุดน้ำเงินมาที่กระจกถูกปะอันนี้ก็เป็นจุด C เป็นรัศมีความโค้งอีกแล้วค่ะ รัศมีความโค้งก็คือ r เนาะเป็น 2 เท่าของระยะโฟกัส แต่ระยะโฟกัสของเราตอนนี้เป็นกระจกเว้าแล้วนะ ย้ายมาใช้อันนี้นะ กระจกเว้านะ กระจกเว้าเป็น b ส่วน2ค่ะ ก็จะเป็น 2 เท่าของ b ส่วน2มันก็คือ b boy โอเคไหมอันนี้ก็คือ b boy เลนนูนมาตัดกันจะต้องได้เป็นจุดโฟกัสถูกป่ะ ระยะตรงสีฟ้าพี่ก็จะต้องเป็นตัว L เหมือนกัน เป็นเลนนูนอันเดิมเนาะ ความยาวโฟกัสก็จะเท่าเดิม รูปขวาความสัมพันธ์มันกลายเป็นว่าตัว L ระยะสีฟ้านี้บวกกับสีม่วงถึงจะกลายเป็นเส้นสีดำตัว L บวกกับ b boy เท่ากับ 5x จัดรูปแก้สมการ พี่ลูกตาลขอสลับตัวนี้หน่อยได้ไหม อ่ะตัวนี้นะ เอาตัว A ย้ายมาแล้วก็สลับซ้ายขวา เอางงละสิ L ลบ A เท่ากับ x อันนี้ก็เป็นสมการที่1แล้วกัน อันนี้ก็เป็นสมการที่2อ่ะพี่ไม่มีตัวแปร L ในโจทย์ถูกป่ะ พี่เป็นคนสมมุติขึ้นมาเอง เราต้องหาทางกำจัดตัว L ออกไป เพราะฉะนั้นเราต้องเอาสมการมาลบกัน ถ้าเราลบกันในตัว L มันจะหายใช่ไหม เอา 2 ลบกับ 1 เลยแล้วกัน L บวก A เอ้ย L บวก B นะ ลบกับ L ลบ A นะเท่ากับ 5x ลบ 1x เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะเหลือ 4x คราวนี้อีกฝั่งหนึ่งก็กระจายด้วยเนาะใช่ไหมเครื่องหมายลบเนี่ยต้องกระจายเข้าไปด้วย ถูกปะ แบบนี้ฉันแบบค่อยๆเลยนะเนี่ย L บวก B ลบ L แล้วก็บวก A เพราะฉะนั้น x ของพี่ย้าย 4 ไปเนาะจะได้เป็นเศษ1ส่วน4 b บวกกับ a ก็สลับที่นิดนึงให้เป็น a บวกกับ b มันจะได้ตรงกับช้อยขาว แล้วเราก็จะตอบแล้วว่าข้อ 2